ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านติ้ว ผู้ขอรับการประเมิน นายสหกิจดงอนนท์ ตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม จากสถาบันราชภัฏสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท คณะศึกษาศาสตร์ สาขาบริหารการศึกษา จากมหาลัยกรุงเทพธนบุรี ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และเป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ณ โรงเรียนบ้านติ้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งงานต่างๆ มีดังนี้ ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด คือมีชั่วโมงสอนตามตารางสอน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำไปทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนและสภาพท้องถิ่น ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ แผนจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีกระบวนการสร้างความรู้เอง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาตามศักยภาพ มีการส่งเสริมการทำงานและการทำงานเป็นกลุ่ม มีการส่งเสริมการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการคิด การสร้างความรู้เอง เกิดแรงจูงใจ และแรงบันดาลใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกิจกรรม ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้เช่น ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการให้พร้อมใช้งานเสมอ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ โดยเน้นการประเมินแบบก้าวหน้าด้วยวิธีที่หลากหลาย และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยนำผลการประเมินมาแก้ไขพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์สังเคราะห์แก้ไขปัญหาพัฒนาการเรียนรู้ เช่น การวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การจัดกลุ่มนักเรียน การวางแผนพัฒนาตามศักยภาพความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการจัดบรรยากาศที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โดยเน้นจัดบรรยากาศน่าเรียนปลอดภัย และมีห้องเรียนที่มีคุณภาพ การอบรมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมโรงเรียนสุจริต โรงเรียนคุณธรรม และโครงการอบรมธรรมะทุกวันศุกร์ ด้านที่สอง การส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ผู้เรียนและรายวิชา โดยจัดทำให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นการใช้ข้อมูลได้สะดวก เพื่อในการแก้ไขปรับปรุงคุณภาพผู้เรียน เช่น ผลการประเมินปพห้า ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเยี่ยมบ้าน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยบันทึกข้อมูลนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน ออกเยี่ยมบ้าน จัดทำข้อมูลดูแล เช่นการช่วยเหลือนักเรียน การดูแลเรื่องความประพฤติ การมอบทุนการศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการงานอื่นๆของสถานศึกษา และยกระดับคุณภาพการศึกษา เช่น ร่วมแก้ไขพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ร่วมจัดทำ เอส เอ อาร์ ของโรงเรียน และจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียน การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่ายและองค์กร สถานประกอบการร่วมกันเพื่อแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน เช่นการประชุมผู้ปกครอง การระดมทุนเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบต่อเนื่อง เช่นการเข้าอบรมประชุมสัมมนา โดยนำความรู้ทักษะวิธีการรูปแบบมาพัฒนาตนเองและวิชาชีพในการจัดการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิชาชีพ เพื่อแก้ไขและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทั้งจากนอกโรงเรียนและในโรงเรียน การนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการพัฒนาและการจัดการเรียนการสอน คุณภาพของผู้เรียนและการทำนวัตกรรม เช่นการทำสื่อออนไลน์ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่องวัฏจักรน้ำ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ สืบสวนสอบสวน Inquiry Based Learning เพื่อพัฒนามโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ของผู้เรียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์โดยใช้โมเดล Deming พี ดี ซี เอ Deming Cycle P การวางแผน D ปฏิบัติ C การตรวจสอบ และ A การปรับปรุงแก้ไข ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง นักเรียนร้อยละแปดสิบ เมื่อได้รับการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ สืบสวนสอบสวน มีมโนทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่สูงขึ้น ณ โอกาสนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาฟังการนำเสนอครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ